Android เครื่องละ7,500ค่ะ
โอ้ยขายใจ
มันว่าน้อยเนาะ
เห็นพอหมด อันนี้เราบ่ได้เลย บ่ได้เท่าหนาน กับมันกันนั่น
ของไทยจนพอเนาะ
ฉันบอกมัน
แดดมันส่องมัน
ฉันบอกมันว่า ลูกจะมาเด้อเหมือน สาวน้องมา
มึงก็เก่งเนาะมึงก็นำหากล่องจนพอเนาะ
ในข่าวมันยายกุ้งแล้วส่งข่าวหมู่บ้านนี่ว่ามื้ออื่นมาเด้อมาเด้อว่าซั่นน้องมา10 โมง
ทิชชูบ่มีนะบ่รู้
ก็เลยจอบมา มาหอดมาพอผู้เฒ่าข่อยบ่อยากเว้านำเราปานใด
บ่เขาสิเขา
ไปยืนบังกล้องออกออก มันเต็มล่ะ
มาจอบ
เต็มเธอและฉันล่ะ
โอ้ยมาเบิ่งน้องไทยไทย
จ้ะ บ่นำเป่าเลยจ้ะ
เจ้า แม่จะไปนั่งไก่เล่าว่าสิความเฒ่าว่าสิเข้าสิงเจ้าเด้ หนาเหี่ยวนี่ไก่เจ้า เสียว่าฉันซื้อมาตัวละ900ใส่ว่ามันมาแต่ร้านมั่วไหม
ของผู้ใด
นั่งเอ็ดเอ็ด
ขายของครับขายของ
ขายยังล่ะล่ะ
ฮะ มันมาขายมันมาถามซื้อควาย เอามันบ่ขายซ้ำก็เลยมาถ่ายหนังแทนคุณยาย
เว้าดี
มันก็ยังหูเนาะมันเกิด
เอาอะไร
ๆ อุ้ยกล้องเลย อันนี้แหละ
ถ่ายหนัง
เอาอะไรจ๊ะ
หนังเอียงมาถ่ายอยุงสิ
เอา
โอ้โย
ไปหาถ่ายหมองมันนั่น บอกคนนี้แน่
หนังบ้านบ้านเฮาแม่หนังบ้าน
อิชิตัน
หนังบ้านเฮานี่ล่ะ
เอามาถ่ายของ
เงียบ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  นี่คือกูสีดาสวนนะ เถ่าแล้วก็รู้เรื่อง เราน่ะเต็มอยู่เฮาเนี่ยบ่เต็ม
เงียบอยู่ดอก ผู้จัดการสองคนนี่
บ่รู้เลย
ได้ยินเพิ่น ลุงข่อยลุกก่อนเด้อ
เมื่อคืนพากันเลิกเต้นตี 1พู้นเด้พี่น้องแบบว่าพี่โนตกับพี่ใบเอ๋อคือ ตื่นมาเฮ็ดงานแต่เช้าสุดยอดเห็นไหม เห็นไหมนั่นไหม พี่ใบเอ๋อกับพี่นนท์ ขึ้นมาเลิกซ้อมเต้นตี 1
ประมาณนี้7 โมง
ตื่นมาเฮ็ดแต่งหน้า ก่อนแล้ว
แม่กุ้ง ซื้อกาแฟเนี่ย
ร้านค้าอยู่หั่น
อันนี้ฟรีบ่
เออ
ติดต่อกับเขา
เรียไปกินเลยเด้อ
กินเดี๋ยวถ้าได้บาทรถไปบ่
ถ้าคุณคือ
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสให้ ห้ามตดเด้อเจ้าห้ามตด
เปื่อยไหม เปื่อยไหมหนู เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
แบบนี้แหละไม่มีเหยอะเลยค่ะมีแต่ลอก ลอกไปหมดเลย
เป็นหยังกันใจอดเลย
ไอ้ต้น
โอ้ย
แค่กวางเดียวหลังยังไงกับเมื่อกี้
ว่าแต่ว่า มันเหมือนเสียงดังที่เปิดเพลงดังคง เดินต้องถูกทันว่า อื้ออื้ออื้ออย่างนี้ครับ
ไม่ใส่ละใส่ ใส่กับแบนแม่ไหม
จอกสีดาด้วย เป็นหยังกันใช้จอกสีดา ไม่มีวงเวียนหรอกตา คือขั้นปากอยากจม
ที่แรก
เอาไปไว้ใส่ถุง
เพราะว่าบ่ได้เอามานะ
ปิดเสียงว่าทัน
กินน้ำกอกน้ำ
เออจะไปคุยกับเราได้หมดแล้วปวดหัวปวดเห็ดเหลือเกินมัน
ว่าเขาเอิ้นว่า เขาอยากปล่อยห้องผู้อื่นนั่นแหละความหมาย
เราอยากปล่อยของคนอื่น
เขาจ่ายเงินเหรอแม่
เอาบินไปให้เรา
บ่แม่นอยู่ฟรีแม่จะเจอข่อยย้ายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านอยู่ไหน
เว้ารอแลเด้
บ้านอยู่ไหน แดงบ่
อันเจ้าของหอมันนี่
หอเดี๋ยวบ่
บ่ได้มาขออยู่ฟรีเด้ สุดท้ายแล้วเขาก็จ่ายเบิดคือเก่า
หอเดี๋ยวบ่
มีพักผ่อน ป๊าดมาหาได้ยังมาวะ
เค้กไข่
เก็บ
เรา
กองพิสูจน์หลักฐาน
มึงเราเอาเค้กนะ
ไอไปเป่าทำไมมันเกิดอะไรบ้างนั่นแหละ
มันใครขอ พักผ่อนก็กันเป่าเค้ก
ขอไปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันคลิปหน้า เสียบตา เสียบตาแห้งมันบ่สูเสียง
ไม่ต้องลงนะ
แม่ว่าดีจ้ะ
ลงเทียเดียว
ลงแล้ว
โอ้
บอกเพื่อนว่าเก็บคลิปเก็บคลิปแบบลงเทียเดียว
เมื่อ
นึกว่าผู้สาวสำหน่อย
ลงถามเลยเอาหนาลงต่ำน้อง
โอ้ย ที่บอกครับ ใครก็ไม่รู้ หน้าคุ้นๆเออ
ถึงต้องรีบมา
ใครก็ไม่รู้หน้าคุ้น
ไม่ใช่กลุ่มจะยบอกที่เราอยากสวย
รุ่นได้นี่
ใครเพื่อนนาคุ้นๆขึ้นไป ใครเพื่อนนาคุ้นๆเขากำลังกันกดให้มันเบาเองไปตามที่เขาบอกเรา
ๆอะไรเหรอ
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะได้ยินข่าว ว่าน้องเกมว่าชอบขยะใครไม่รู้นะคุ้นๆนะ
ใครรู้หน้าคุ้นๆมาเห็นรูปนางใส่กับไอ้เห็นรูปหัวใจใส่หน้าหน้านางไหม
เออเออ
อะไรบอก คือให้เบิ้งสิเขาก็สิน้ำด่างเอง
แป๊บสื่อน้ำมากินแน่
แล้วผู้ปืนเปล่า
ยิงก็มาเปิดแล้ว
โอ้ยเจ้าเขานี่มันป้ามาหอดก็เป็นบาหอยหลุด
อันนี้บรรยากาศ
ว่าน้ำมันอันนี้จะแบบ
เอาไว้แม่
เออสีของ สีเหลืองสีม่วง
เมื่อนั้นก็ไม่ได้
เอาโอซี่สีเหลืองให้